ยาย
ก็นี่ไงเดี๋ยว อุกอ่าง ใครเป็นวะ โอ้ ปูจิวนี่
ไปไหน
ปูจิวไปใส่นอ
อ้าว บ่าวนกมาเจอ
อะไรว่ามันมาถ่ายคนเดียวกันเนี่ย บุ้ย ตัวเองก็ถ่าย ว่าไปเอามาแล้วมาถ่ายยายเบิดว่ะ
เอาก็ถ่ายยายไง
ปลาร้า
นี่ อ้าว บ่าวนกก็มา
เอาเฮ้ย เครื่องสำอางไม่มาเหรอ
อ๋อ บ่าวนกเป็นจริงๆ ไหม
เฮ้ย เครื่องสำอางไม่มาบอก
ไม่ว่าเกงในเกงซุปเปอร์แมน
ไหนกางเกง ไปดูนี่ก่อน
ยาย เช้านี้ไม่ได้กิน
ว่าไงจ๊ะที่รัก
แรง
ไปไหน เขาไม่ให้ไป เจ้าไปเฮ็ดหยัง
ล็อก ผู้ล็อก สามล็อก
อู้ ที่คาดผม
อ๋อ สลับเริ่มลงตูแล้ว
โอ้ แข็งเนาะแบบนี้เนาะ สักบาท สีม่วง ที่คาดผมสีม่วง ตุ้มหูไม่มีบ่ ไปดูตุ้มหู เอายายหนิงไปแล้ว ยายหนิง เจ้าจะกลับแล้วบ่ อันนั้น ตารา
ก็มาเจอคนสวยอยู่นี่แหละ
ได้อะไรคะ
ได้อะไร
มาดาม
หาดูของสวยๆ งามๆ
มาดามได้อะไรคะ
โอ้
จับให้ไหมจ๊ะ จับกล้องให้ไหมจ๊ะ
เห็นอยู่
เอาอีหยัง อันมัดผมบ่
ได้ไหมคะ
อยากได้อยู่
อะไรคะ
วันนี้ไม่เอาต่างหูเลยจ๊ะ
ไม่มี
ไม่มีเลยจ๊ะ
ไม่มี อันนี้สวยเลย
เอาที่คาดผม
แต่ว่ามันถูก
เอาที่คาดผมเหรอคะ ที่บ้านก็เต็มตู้นะคะ
อันนี้
เพราะว่าอย่างมาดามนี่ใส่ไม่ซ้ำกัน
เดี๋ยวค่อยไปเอาที่ปิ้งก่อน
เหล็กปิ้ง
เหล็กปิ้ง
ปิ้งหมูบ่ยายลอง
เออ
สวัสดีค่ะ ยายแย้
บ้านเดียวกัน
เจอกันแบบบังเอิญใช่ไหมย่า โดยไม่ได้นัดหมาย
โดยไม่ได้นัดหมาย
อันนี้อะไรอ่ะ อันใหญ่หรืออันเล็ก
ยายแยงจะซื้ออะไร เจ้าไม่ได้เอาหอมแบ่งมาขาย
เบิดละ
หอมแบ่ง อันแนวของอาจารย์สุบันเราเนี่ยอันนั้นนะประยุ เราปลูกนะ มันหมดสิ เออ พุธหน้าจะเอามา
แม่นหยังอันนี้นะสู
เออ ลูกเพิ่นค่อยมาพุ่นละ
อันนี้แม่นหยังยาย ยายเอ้ย ยาย อันนี้ผักหยัง ผักหยัง
ผักกาดดอก
จะเอาไปทำไมนั่นน่ะ
ผักกาดดอก ผักกาดดอก
เขาบอกขี้ลวกอะไรนะ
ยาย นี่ค่อยเอาที่นี่เอา นี่ของค่อยเด้อ เอา สามถุง
เป็นท่อนเป็นท่อนละอ้อยบอก ค่อยมีเคย ก็เลยถามค่อยมีเคย
ขี้กระบองใช่ไหม ป้าแยง
กระบอง
นี่ผ้าเทพเหมือนผ้าพันเกี่ยว
อ๋อ แต่ว่าของ
ยายนี่
มาจากเขมร ไม่ธรรมดา
มาจากต่างประเทศ
20 30
แต่เรายุคนี้
เราไปหาอีกคนเด้อ ยัง
80 บาทจ้ะ
80 บาทบ่ วัดบ้านกกตูมค่ะ มาตลาดวัดบ้านกกตูมนะจ๊ะ มาดูเลาะตลาด ชะอมก็มี ฮะ ของฝากจากใครวะ
นี่ คนที่ซื้อนี่ ชื่อยายอะไร ป้าลี
ป้าลี
คืออะไร
ยายลอง
ของมาดาม ของมาดาม
ของมาดามจำลองใช่ไหม
คืออะไร
ใช่ ของหลังบ้านทนาย
ของบ้านทนาย
ของหลังบ้านทนายฝาก อันนี้ FC ซื้อให้
เบนซ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่
อันนี้ของลุงหว่าง
โอ้ ลุงหว่างไม่ได้มา
10 ก้อน เอาฝากไป ฝาก
ถุงมา
ซื้อไปให้ก็ได้
เออ ฝากไป
ขอบคุณนะคะ ป้าลีนะคะ ป้าลีรัตน์นะคะ ที่ซื้อ
สบู่หรืออะไร
สบู่
สบู่ เจ้าจะไปพุ้นบ่มื้อนี้ เจ้าไปนู่น
ใช่ พี่แดงรออยู่ ตอนนี้สาวปานรออยู่นะ
อ๋อ โอเค โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะย่าหนิงด้วยนะคะ ย่าหนิงนะคะรับนะของฝากของลุงหว่างจากป้าลีวลีรัตน์
วันนี้
สบู่
สำหรับคลิปนี้นะ เดี๋ยว
สบู่
สวัสดีค่ะ
เอาไหม ย่าไม่ได้
เอา เออ งงว่ะ อะไรนะ ไม่ได้อะไร
ไม่ได้สบู่
อ๋อ ไม่ได้ก็เอา
โอ้ย ไม่เป็นไร
ไอ้
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ย่านิงเขาไม่ซักสบู่ เขาอาบน้ำเปล่า
ไม่ ของย่าแหละไม่ได้ เขาไม่มี
ของลุงหว่างนั่นแหละเยอะ เขาเอาละย่า
ไม่รู้เลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
จะกลับแล้วเหรอ
กลับแล้ว
โอ้ ค่อยไปต่อได้ เดี๋ยวจะซื้อปลาแดกอยู่ อะไรนะ อ๋อ เอาไปไว้ให้ในของค่อยได้บ่
มา ให้เอามือให้เลยไหม
ไม่ นี่ เอาไปไว้ในรถ
ใส่กระตาเหรอ
ตะกร้ารถค่อยนะ
โอเค ช็อกโกแลต
ไผสิมาลักกาบ่ โอ้ เสื้อยกทรง ถั่ว อีหยังนี่ สมอง สมองงัว
น้อง
บอก
อ่ะ คุณหมอง คุณหมอง
น้อง
อันนี้น้องครับ
ปลาดุก ยายไปใส่ ฮะ วันนี้จังเห็นหน้าแล้วเหรอบ่เข้า
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
คือสวยกว่าเก่าเถอะวะ
แม่นบ่
หน้าบ่ดำ
โอ้ย เหมือนเดิมนั่นแหละ
ไม่ ไม่เหมือนเดิม
เหมือนเดิมค่ะ
ตำถั่ว กินตำถั่ว ปิ้งปลาเนาะ
ตอนเช้า ก็แซ่บอยู่เด้อป้า
ประมาณนี้ ตลาดบ้านกกตูมนะคะ
เดี๋ยว ไหนยังไหนเนี่ยครับ
ได้แล้ว โอเค จบเลย ประมาณนี้
ก้อยครับ ก้อย น้อง
บ่กินก้อย